ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ F C ສຸຂູສຸຄົນເນາະ
ສະບາຍດີເດີ້
ມື້ນີ້ຕຳເຂົ້າປຸ້ນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ
เราคือเดิม
ตำกระปุ่นอีกแล้วพี่น้องคิดว่าออกบอกตำกระปุ่น
ມື້ນີ້ຂ້ອຍມີຂ່າວດີຊິມາເຊີໄພພວກເຈົ້າ
ข่าวดีอีกเลย
ตอนนี้คืออะไร
ຂ້ອຍມີຂ່າວດີຊິມາເຊີໄພ
เย้
คือคือ
ດຽວກ່ອນ ດຽວກ່ອນ
เย้ไว้ก่อนคืออะไรไม่รู้
ตัวกูบอกสุก
ເຢ້ແບບປອມມາກ
เนี่ยกูกูได้ของฝากมาให้มึงไปจีนมันนะ ดีใจใช่ไหมของฝากกับตุนอยู่บ้าน
กระตุ้น เย้
ยังเลยยังสุก
ຂ້ອຍຊິເອົາເມຍແມ່ຂ້ອຍຊິເອົາເມຍຂ້ອຍຊິມາແຈກຊອງມື້ນີ້
เห็นนะพี่น้องของอันนั้นของ
บ่าวสุขจะแต่งงานท่านผู้ชม
แต่งกับไผ ไอ้เดี๋ยวกันแต่ง
อยู่บอกดิสิตีຂໍໂທດຂໍອະໄພທີ່ປິດບັງ F C ມາດົນເນາະ
อืมไอ้ซุกแอบไม่แพ้
ມື້ນີ້ຊິ ແຕ່ງງານເດີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນລືມບອກບໍ່ໄດ້ບອກ F C ວ່າເຄີຍມີແຟນເນາະ
เฮ้ย
ຕອນນີ້ອັນນີ້ເດ້
คบแบบลับ
ໄປເຮັດລູກເຂົາທ້ອງເດ້ຕ້ອງໄປເອົາເດ້ກໍເລີຍຊິມາແຈກບັດເຊີນສາວອາສາວປາເນາະ ໄປງານເຂົາເດ້
แม่มึงสิบดีใจยังไง
ๆแม่แม่ว่าเฮ็ดไผบอกกูกับโบซ้นหรอกกูดีใจที่กูจะได้เนี่ย
จูอย่าห้องดังเลยตี้เว้าหยังก็บ่ได้ยิน บอกว่าอย่าปากอย่าปากกันเอาบ่สั่นเว้าหยอกพี่น้องเว้าหยอกมื้อนี้เฮาสิมา ยายบัตเซินบาวโยเนาะเพิ่นฝากมากับบ่าวสุกพี่น้อง อันเพิ่นสิเอาเมียมื้อวันที่ยี่สิบหกนี่เนาะอยู่สะหวันนะเขต ก็เลยว่าเพิ่นฝากเอามาให้สาวตีบ มีปลานำบ่จักเด้อเด้อมีน้อยๆมี มีไอ้ดอนมีเอ มีหมูอัน
แล้วบ่มีสิบ
ไอ้ตีเออ
สิบการน้องปลายบ่ไทย
ปลาบ่มี มีแต่ของสาวตีกับบ่าวน้อย แล้วก็ของบ่าวดอน แล้วของบ่าวเอแล้วก็อันนั้น อันนี้ของสาวตีบเอา
มาอีกแล้วจ้า
ของปลาก็ไปกับพี่ตีบติสิได้ไปอยู่บ่มันอยู่ไกล
ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
เนาะ
มันถือมือเดียวกับงานอายคอย
อยู่งานไผ
ที่ปากเซ่
เออ มันจะส่ง
อันที่สหกมือเดียวกัน
แม่นบ่
ไปน้องก็ไปสิ
อ้ายผู้ใดอีก
ลูกลูกหอย
เออ
มีอายหลายคน
มื้อนั้นบ่าวโยฝากมากับบ่าวสุกพี่น้อง ฝากมาให้อัน
เออที่สหก
บ่าวน้อยบ่าวอัน
มีมี คิว อาร์ บอกว่า
แบบเดียวกับ
แล้วก็ไอ้ดอน
บัตรลูก
คักเนาะมี คิว อาร์ เตรียมพร้อมบ่ต้องใส่ซองโอน
เออ
คิว อาร์
เอา
ผู้ใดไปบ่
แล้วก็บอกโมงเฮ็ดกินโมงกินข้าวก็เงินทันหู
อืม อืม
แล้วก็มีคิวอันนั้น อีสังวะแทนถี่ยัง
อยู่สวรรค์บ่
โลเคซัดหมอ
เออเป็นคนไหน ที่แม่มายายบ่
นี่ของบ่าวสุ
คือกันบ่
นี่ของตีบาตีของอัน นี่ของบาดอนกับบาเอบัดนั้นจะเอาไปให้ซะสิเอาเอาออกไปให้ จะเอาออกไปให้จักหน่อยเดี๋ยวเนาะพี่น้องบ่าวสุกสิออกไปข้างนอก
ติดสมัย อ่าอันเดียวเขาซื้อหมูเขาเลยที่สมัยสี่ห้าละอันอีชินกับที่สมัยสี่ห้าละ
ของบาตี แม่นบ่
เออ
แม่นผู้เดียวกันบ่จ๊ะ
พี่น้องกันบ่
อันน้อยๆอันนี้บัตเตอร์บาโย
บอกคนห้ามกับคุณสามกันก็ได้
เออก็ซื้อที่สมัยคือกันโผล่นะปะ
นี่ของบ่าวสุก
อืม
แต่ได้เนาะสิมีคู่ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เนาะ คือที่สมัยอีกนะ วันนี้จะไปชาติไทยซิมหน่อยสิ
จะเอาหัวตอนได้เหรอ
นามสกุลอันเดียวยังบ่พอซื้ออันเดียวอีก
นี่ของอัน
อะไรหรอวะ
นามสกุลอันเดียวเขาบ่แปลกแต่ว่าซื้ออันเดียวนี่
พอแล้วไปแต่งานหมู่พี่น้องเอ้
เพิ่งปานใดเด้เอื้อย
ย
ได้เนาะสิเป็นงานเนาะ
คอยสิอันนั้นเนาะ
เบิดได้อะไรนี่บอกว่านี่
เมื่อปานใดว่าสิได้ใส่ซองเออตีแท้
บ้านเฮา บ้านเฮาไผเนาะสิจะแต่งก่อนหมู่เนาะ อีโดก็บ่ได้แต่ง
นี่แม่เราผู้บ่าวแบบว่า
อีปี้ก็บ่ทันได้แต่ง
มาลงหมักเช้าตีบเอาไปเลย ห้าแสนบาท
ลองเรา
บ่แท้ได้เฮือน
ลองเรา
พัน
เฮือนข่อยพี่น้องข่อยบ่ทันได้มีงานดองจักเทื่อใด
เนาะ
เด้อพี่น้องไอ้ดอนก็บ่ได้แต่งเนาะ
แต่บ้านเด็กผูแคน
อีน้อยก็บ่ได้แต่งซ้ำว่า
ถูกแค้นอันนั้นคุณเนาะอ่ะคิดนะขอบคุณ
บ๊อบบี้ก็บ่ได้แต่ง ปีใหม่ก็ยังบ่ทันได้แต่ง
ฮะ
สงสัยสิได้กินปีใหม่ก่อนบ่จัก
หาแต่งงานซะตีบซะ
เออ
ตางานเออตี
เอาอันนี่อันนั้นบาโยฝากบัตรมามึง งานมันบัตรเซอร์
โก้ไปเรียน
ใครได้นอสิได้แต่งงานดองก่อนหมู่นี่
อ่าดองซาตี
บ้านนี่บักอัน
ใช่ปะ
สาตีบ่จัก
โอ้ กูนี่แหละตีบ กูจะเอาเมีย
อืม อ่ะมาจากเนาะ
พี่น้องเอ้ยงานดองขันสิเป็นแนวไหนเนาะขันงานดองเพื่อนตัวเองเนาะ บ่ทันได้เคยจักเทื่อ
น้องหัวสัก
มาสัก
เนาะ
เจ้าสาวรถเขาก็ต้องเขาอันนั้น
โอ้ย ลืมเลยมีงานดองเทื่อนึงงานดองกับจ้อย ลืมไปลืมไปพี่น้อง
เออ
แต่หึง
เอองานดองกับจ้อย
เขาจื้อสอง
มันหัก
ตอนนั้นข้อย
เขาเกิด
เฮิงแหละจนบ่จื้อคือกัน
ก็เต้นเมาอยู่ได้
เขาเกิดประทัดเนื้อสอง
ยังไหนดอก
หากข้อยยังน้อยเห็นแต่เขาเมาเขาม่วนเนาะ
มันคือสิยังหน่อยแห้งตอนนั้น
เออ
ทีมงานอินดี้นี่คือสิคนละซองคนละซอง
เออ
อย่าละ
ไปจ้อยแต่งแต่ข้าวพูนผู้พี่น้อง เมาม่วนแล้วตอนนั้นแต่ว่าบาซุกหันยังน้อยบ่ได้เมาน้ำหมู่ดอก
แล้วเฮ็ดอยู่ไสวะดองนั้น
อยู่นี่นี่เด้
บ่ดองบาโย
น้องบาโยบ่อยู่บ้านเมียเราอยู่เมืองสองคอน
อยู่ปากซองนะคะน้ำ
สวรรณเขตอยู่ใกล้ๆเลยใกล้สารวัตรไป
มาแม่ชู
จากสารวันไป
เร็ว
ก็บ่ไกลก็บ่ไกล
บ้านเจอำมาลาบ้านเจอำมาลา
มา
เสียมากเลยบ่ก็เคยไปส่งพักกันละว่าอยู่หั่น
อืม
นิ้วขึ้นเทิงหมดละ
อืม
แม่อันนี้เขา
ไปบ่บ่สู้สิไปบ่นี่
กินตะกี้นี่
ใจมันอ่ะ
มา
คันพวกนั้นไปก็สิไป
ไปไป
พวกอากอยอาแกนั่นแหละ
เจ้าสิผากเนาะเจ้าตีบ่ได้ไปพี่น้อง
คันบ่มีไผไปก็บ่กล้าไปได้อผู้เดียวเนาะ
สิผากกับปลาซุกเนาะ
น้องผีสิแบ่งให้มาใส่ถ้วยเนาะ
หรือว่าเฮาไปบ่ไปหาดินถ่ายคลิปเนาะม่วนแน่เนาะ
แบ่งไง
ไปบ่ทุกคนไป
ขี่รถจักรไป ก็บ่ไกลดอกพี่น้องจากบ้านบ่าวสุกไปผลก็ประมาณ
ตามมือเดียวกับดองอ่ะไอ้เฮาอยู่ปากเซ่
ร้อยกิโล ทำ
ไป
ร้อยกว่ากิโลพุ่นมั้ง
แล้วก็จะเอา
ລືມໄປບ້ານເຮົາຮັກ ก็มี
ไก่เด้ นี่ก็แค่
ເພື່ອນເຮົາຮັກກໍໄດ້ເຄີຍໄດ້ກິນງານດອງເທື່ອໜຶ່ງງານດອງຄຸນຈອຍ
พอก็อ่าน
ไปโดนนะ
พอก็ไปเลยมีคือไปงานดองแบบว่าอ่านถ้าให้อ่านเขาเอาเมียแล้วก็บ่
ถูกใจยังมาถูก
ใส่จะบังกล้องง่าย
เอาได้เถื่อ
บางกอกผูดไปผู
ละจะบังกล้องผู้ไปเบิ่งนะ เออเออ บ้านเฮาบ่ค่อยมีงานดองเนาะส่วนหลายเนาะ
ผูกแขนได้พระเขาเนาะ
ป่านเขาขายหมอ
ส่วน
พี่น้อง
<laughs> ส่วนหลายมีแต่ผูกแขนนะพระเขาพี่น้อง
เห็ดบอกบอก
เพราะว่าบ้านเฮา มันเป็นบ้านนอกอะนะคนส่วนหลายเขาบ่มีเงินเนาะ
ขันเทียบโต๊ะจีนมันขยะคนมาอีตนก็
เออ
ก็ก็ได้บ่ ก็ได้เนาะ
พี่เตียมึง
ไอ้ที่งานเจ้างานเจ้าไปจัดอยู่โรงแรมเด้อ
พี่เตียมึงมีเงิน
อืม
ไปจัดอยู่โรงแรมเด้องานเจ้าผูกแขนตอนเช้าพ่อ
โอ้ยหน่อยๆได้อีหลา
งาน Bao souk นี่ Bao souk สิขางว่าสิบโตเอ้ยบ่คาบ่คา
ไปกับไป
มันสิบาป
อย่างทุกอย่างทุกอย่างอะไรน้องแนมเอาซะ
เออสิไปจัดอยู่โรงแรมแปดดาว
โต๊ะจีนเลย
ไอ้ซุกจากนักห้องดังๆมาเด้อนักห้องไทย
เออ จ้างผู้ใดมักศิลปินไหนครับน้องปลามักศิลปินหยัง
ใจบวงวาง
ปล่อยมากอันนั้นแรปเปอร์
แรปเปอร์ชื่อหยังชื่อหยัง
ยังโอม
เออเดี๋ยวไอ้จ้างยังโอมมาให้
ตางานดองแรปเปอร์
อีตีมักศิลปินหยัง
กูมักล่ำบ้งสารวัตรบานเฮา
เออเออกูจ้างมาให้ตั้งอยู่นี่เด้อนี่นานี่นาโรงแรมนี่
เดี๋ยวว่าเนินได้น้องกู
มาอันมักศิลปินหยังกูสิจ้างมาให้
จากหลงมาก
หรือว่าเอาพี อาร์ บ่
เอนเตอร์เทนเลย
พี อาร์สาวสวย ฉันมันฉันมันมีเด้อสู
เป็นงานดองเขามากแบบพอนบ้งดาวเขามาก
อ่ะย่ำย่ำ
ท่านไปดองไรเขาบ่ได้พอนเขาบ่อยากมา
ย่ำตอนเลิกแต่ต้องมีดีเจเนาะไอ้ซูตอนตอนเล่นกับพ่อ
เออเดี๋ยวกูจ้างดีเจไส้ห้ำใหญ่เขาให้อยู่บ้านสวรรค์เขตตัวดังๆครับ
เออ เอาคักๆตอนตอนกลางเว้นกับพ่อนะซุก
มึงฝันมาสู่ กูมาไปหาแฟนอะไรก็
บ่หาแฟนก็อีกเรื่องหนึงมึงสิมีเงินจัดบ่ได้ตีจ้างยังโอมมา
มามาใช่ประมาณมาต่างหลัง
ค่าตัวยังโอมเท่าใดเด้เนาะ
น่าจะแพงน่าดูอยู่นะ
อ่า
ก็นั่งฮอตสัตว์แล้วนะ
โรงแรมหาดาวก็บ่มีหับห้องแล้วเนาะ
อืม
กางเต็นท์ให้เนาะก็ได้แล้วสิบ่นอนว่ายังโอม
ทีนี้หอมไปหน่อย
อืมถือรถกูอย่าแล้วบัตรไปส่ง
มีได้บ้านใส่เหมือนเขานี่อันนั้นมากเขาเห็นแสงเอา
หอดย่ามงานดองเลยเด้อพี่น้องทางฟังลาวก็จะกะสิ
ของลูก
ดองย่ามนี่แหละ
เนี่ยแล้ว
จนพุ่นแหละยาวจนหอดเขาพรรษาพุ่นแหละ
แต่ว่า กลัวเด็กเสือคือดู
อืม
เด็ก คิว อาร์ค่ะ
ใช่ไหมเนาะ
อียังกับว่าแม่ อีช้างก่อน
ตัวนี้ก็จักบ่ยังผมถ่ายคลิปบ่ได้ยินบ่ยัง
แผนที่
ตุบตะตุบตะอยู่
แผนที่
ปักหมุดมา
ผู้ไปลิ้นอยู่ผู้กองเพื่องผู้
ปักหมุด ของการปกครองเนี่ย
โอ้แสดงว่าอันนี้ไพ่หมายอยู่นี่ที่บอก ตาดวง
บ้านอีหยังพาดวงพระบาท
อีหยัง
ตาดวงนี่เนาะ
เออ ไฟไหม้ปากเซ่
เพื่อนตะแตนเหรอ
บอ
ไปจัดอยู่ไสจ้ะ
ว่าก็อยู่แถวไกลๆแต่บ้านเนาะ
บออันนี้มันขามขั้วพาหินมาพี่
โอ้พี่พี่
ของการปกครองเมืองพระบาทเมืองพาดวง
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิออกไปข้างนอกก็บัดนี้สิเอาบัตรไปส่ง
ย่างวันคืนว่าตัวนี้จ้า
ไอ้ดอนกับบ่าวเอเจ้าเพิ่นอยู่เฮือนจะบ่
ย่างกลางเว้น จะบ้าซื้อบอกผูกแฟนจะบ้า
เออมัน
อันนี้มีของ
หา
ของบ่าวเอกับบ่าวดอนเนาะ
ดองอันนั้นกูก็ได้ไหม
มือที่เขาต้องไปค่ะ
อันนี้
ใจเอ
ว่าจัดเต็ม
หน้าซ่องบาโยเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้โอ้ย
เออโอเคโอเค
เทียบ ใจเอมึงก็ได้บ่
เล็บดำมากเลย
เอาแล้วถ้าแต่ง
ทางในก็สิเป็นประมาณนี้
ได้
กูจักเป็นแบบพันผ้า
มื้องานวันที่ยี่สิบหกพี่น้อง ยี่สิบหกใกล้สิฮอดแล้วยังอีกหน่อยหนึ่ง บ่าวสุขสิออกไป ซื้อของข้างนอกก่อนพี่น้องสิแวะเอาบัตรเชิญไปให้ บ่าวเอกับไอ้ดอนเลย เพราะว่ามื้อนั้นบ่าวสุขเขาไปซื้อแหละบ่าวโยก็ฝากมานำเนาะ บ่าวสุขถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ว่า ลบ <laughs> หลายคนก็อาจสิบ่รู้จักบ่จักบ่าวโย ขอไปก่อนเด้อลูกพี่ขอไปก่อนเด้อ เอ้ยเขาถมทางให้แล้วบ่อนนี้ ดีแท้ บ่อนนี้มีแต่ขุมบางหัน โอ้ย <laughs> เขาถมหรือเขาเกตซื่อๆบ่ ถมให้แหน่อ้าว เขาถมเนาะ เขาถมใส่น้อยหนึ่งแล้วนี่โอ้ เขาขนอันนี้ใหม่ตัวนี้ เขาสิไปจั่งใด ให้ข้อยไปก่อนให้ข้อยไปก่อนบ่ ให้ข้อยไปก่อนซะ เขาขนดินไปไสนี่ หลายแท้ เขาหลีกหมู่เขาได้นี่ เอาขนดินถมทางบ่ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน เขาบ่ได้ถมทางติเขาขนดินไปใส่เรือนเขาเจ้าละมั้ง เพราะว่าทางเข้าบ้านปีนี้มันขุมบ่หลายพี่น้อง เขาเอาหินมาใส่แล้วมันบ่ค่อยมีขุม เป็นหยัง มาบอกคนข่าวอีกแล้วสิเอาลูกเอาเมีย
สบายดีเนาะ
สิเอาเมียได้นี่ เอาสิเอาเมียได้นี่ เอายังบ่ซื้อเอาสิเอาบัตรเชิญมาให้ งานดอง อีกสองมื้อ
ของบอลอยู่
โอ้ยบ่แม่ <laughs> มันก็ตีคือเด้ตี
โอ้เอาของไฟของเจ้าบ่
เออเอาไหมเอองานดองอีกสองสามมื้ออย่าลืมไปได้
เออ
จัดอยู่นี่แหละแถวนี่แหละ
ไปละสาว
ตอนนี้ยังหาอยู่แต่ว่าสิเอาด่วนจะได้ก็ต้องหาให้มันได้อีก เอา
บ่รู้เขาถ่ายคลิป
ของบอลอยู่
ก็หยอกบ่าวเอเนาะว่าโยบอกแกแล้ว
บอกแล้วเชิญมา
ไปฝากมา เออ
กูไปอีกอ่ะ
ให้บอดอนอยู่เพื่อนอยู่บ่
อยู่สิบ่อยู่วะอยู่หั่นแหละ
ไผเอา ไผเอาผัวเอาเมีย
หมู่บาโย เราเมียอยู่ผู้สวรรณเขตผู้
เออ
ไปอยู่บ่สิไปอยู่บ่
เสียฝนตกบ่วะ
อ่าสวรรณเขต
ไกลปะ
ไกลๆเนาะ เอามาให้บ่เอเฮ็ดหยังช่วงนี้เฮ็ดหยัง
ไปเลยบ่ไปจังได๋เลยหมู่เอา
กำลังมาแต่เฮือนดี
เฮ็ดดีไผ
วะ
เฮือนดีผู้เฒ่าบางคนเห็นไหม
โอ้ ซอยเครื่องอ่ะ
เอาไปข้างในนี้เขาว่าไปนอนอยู่วัดแล้วก็ไล่ไปเด้อ
เออ
เสียไปลงป่าบ่นี่
เอ็ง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 ไปอันเอ็งเอาคลิปไปถาม
ไปเดี๋ยวให้บักดอนก่อน
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจยังเฮ้ยเอาบัตรมาให้ก็สิขอบใจ พอจะไปใช้จริง พี่ <laughs> ลิงลิงมาเอานี่ <laughs> บ้านไปใส่ โอ้ยหาโง่ สบายดีกับป้าลูกนี่อยู่นี่มะ แวะเอาอันนี้มาให้ อ่าสบายดีป้าลูกนะ
สบายดี
โอ้ก็ถือปืนอย่างนี้โอ้เป็นยิงผู้หญิงยังคือลิ้นปืน บ่ ถือบรินตุ๊กตาบาบงบาบีผู้นะ น้ำจริงสบายดี
สบายดีป่ะลูก
เอาสิเอามีอะไรนี่เอาซองมาให้ <laughs> ก็ยิ้มแล้วนะ บ่เชื่อบ่
บ่
เป็นหยังคือบ่เชื่อ <laughs> เอาสิเอามีอะไรฮะ
บ่ว่าเสีย
เป็นหยังคือบ่เชื่อเอา เอาสิเอามีไอดีนี่เห็นบ่นี่เอาซองบัตรเสิร์นี่
จากก็ว่าเสีย
เป็นหยังคือบ่เชื่อ <laughs> บ่เป็นหยังคือบ่เชื่อ ฮะ
ว่าเสียจ้ะ
<laughs> บ่เชื่อหยังกันน่ะเอาสิเอามีไอดี
จากก็ว่าเสีย
เป็นหยังคือบ่เชื่อ <laughs> บ่เป็นหยังคือบ่เชื่อ
จะบ่เคยมีมีอัตบะ
บ่เคยมีเมียบ่เคยมีแฟนจักเทื่อเนาะ
เออ
<laughs> น้ำคิงจะบ่เชื่อเอาไปให้พ่อดอนจะเด้อ เดี๋ยวสิซื้อขนมมาฝาก น้ำคิงจะบ่เชื่อใช่เบิ่ง เป็นหยังคือบ่เชื่อ เอาสมมุติว่าเอาเอาเมียอีหลีจะจะสิเชื่ออยู่บ่คันเอาเอาอีหลี
ฮะ ฉันเคยหูก็จังเสียจ้ะ
คันฮู้แนวใดว่ามีแฟนน่ะบ่คันเห็นหน้าแฟนน่ะบ่ <laughs> น้ำคิงบ่เชื่อ <laughs> ลิงลิงเชื่อบ่ว่าเอาสิเอาเมีย
บ่เสีย
เอาบ่เชื่อคือกัน <laughs> เว้านำเอื้อยบ่จักบ่เชื่อ บัตรอันน่ะบ่าวโยเอาไว้เด้อมันฝากมาให้ว่าดอน เดือนเบิดละ ไป เดี๋ยวเอาไปก่อนเอาสิไปซื้อของไปเฮ็ดกินแลงบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ่เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อพุ่นนะ น้ำขิงกับลิงลิง เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากถาเอาเด้อ เอาซื้อมาฝากไปซื้อขนมอยู่นี่แป๊บนึง มาเอาจ้า เร็ว แบ่งกันกินนะ
ขอบใจ
โอเค เอ้า หรือว่าสิเอาสองถุงบ่เอาคนละถุงบ่ จะสิกินเบิดบ่เอาไปให้สายป่านเป็นยังไงนี่ จะกินน้ำกันเด้อตัวนี้เอาไปให้สายป่านเนาะ โอเค บ๊ายบาย เอาว่าน้ำหวาน ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ອັນນີ້ ເອົາໄປໃສ່ຈອກກິນເດີ້ ເອົາ ທຳຍັງไงก่อนเอาจ้า
ใจ
ขอบใจก่อน ถูน้ำงามก่อนถูน้ำงาม ขอบใจงามๆเอาเอาปืนออกเลยก็ถือถูงามๆเอาให้เอื้อยถือให้เอาถูงามๆเอ้ยฮักเอาซุกอยู่บ่นี่ฮักอยู่ว่าเอาซุกนี่
ใจ
เออ <laughs> บ่เชื่อว่าใครบ่เชื่อไอ้ดีบ่นี่ว่าเอาสิเอาเมียบ่เชื่อไอ้ดีบ่
เพื่อนไม่ว่างตั้งหลายไปเห็นแต่จังเสีย
โอ้บ่เห็นบ่าวเอาผู้สาวมาบ้านจักเทื่อเนาะเออบ่เห็นเอาเอาผู้สาวมาบ้านจักเทื่อเนาะโอ้หลานจนบ่เชื่อ <laughs> เอ้อบ๊ายบายกลับก่อน จ้า โอ้ยสิเลยเมียนำเขาอยู่บ่เลยหลานจนบ่เชื่อว่าสิเอาเมีย ตัวไผก็คือสิบ่ได้ <laughs> น้ำคิงก็ลิงลิงบ่เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อเพิ่นว่า <laughs> ตัวว่าสิเอาเมียไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อมันลม